ขณะนี้ท่านประธานมาแล้วนะครับนักเรียนเตรียมนะครับ ต้อนรับท่านประธาน ทั้งหมด
มันซื้อมาห้องผมมันซื้อมาเอง
ตรง ครับนักเรียนครับ และท่านผู้มีเกียรติคุณพ่อปวงชนชาวไทยต่างมีความปิติยินดี ถือเป็นมหามงคลแห่งชีวิต จึงพร้อมใจกันถวายราชสดุดีเทิดพระเกียรติ ร่วมกระทำคุณความดีเพื่อ